Impact Speed Fest ยี่สิบ and ยี่สิบห้า อีเวนต์ใหญ่ที่สุดคนรักรถห้ามพลาด Impact Exhibition เล่นใหญ่จัดที่สุดอีเวนต์ของคนรักรถ Impact Speed Fest ยี่สิบ and ยี่สิบห้า เป็นงานที่รวบรวมคนรักรถจากหลากหลายคอมมูนิตี้ไว้ด้วยกัน พร้อมกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์ที่จะผลัดเปลี่ยนเข้ามาโชว์ตลอด หกสิบ ชั่วโมงแบบไม่มีหยุด และกิจกรรมหลากหลายสำหรับครอบครัวที่สามารถมาร่วมงานได้ทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดเฉพาะผู้ที่เป็นคนรักรถเท่านั้น เพื่อสร้างประสบการณ์ที่แปลกใหม่ให้แก่ทุกคน โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนพื้นที่กว่า หนึ่งแสน ตารางเมตร ริมทะเลสาบเมืองทองธานี
วันนี้เรามีการแถลงข่าว Impact Speed Fest ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เดือนหก มิถุนายน ก็ที่ในริมทะเลสาบ Impact เมืองทองธานีนะครับ ก็งานก็อย่างที่อย่างที่บอกก็คือเกี่ยวกับเกี่ยวกับความเร็วก็คือมัก ก็ต้องเกี่ยวกับพวกรถรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ แล้วก็ งานในงานนี้ในใน เราจะมีเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสาม แล้วก็เราจะยาวไปถึง หกสิบ ชั่วโมงเนี้ยให้จบในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ก็ในงานนี้เราก็จะมีการเห็นตั้งแต่รถ classic car รถมอเตอร์รถของจากมอเตอร์สปอร์ตแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีรถ เจ ดี เอ็ม แล้วก็มีรถซูเปอร์คาร์แล้วก็มีรถก็อะไรที่มีล้อสองล้อสามล้อสี่ล้อแล้วหวังว่าหกล้อแปดล้อสิบล้อเนี่ยก็จะได้มาร่วมงานด้วยก็อยากจะให้ชวนทุกคนเนี่ยก็จดใน calendar ตัวเองว่าในช่วง สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายนเนี่ยจะได้มาเที่ยวในงาน Impact Speed Fest ที่เมืองทองธานีครับก็คอนเซปต์ของงานเนี่ยก็คือเราอยากจะ เน้นจริงๆก็คือเน้นทุกอย่างแหละ <laughs> เพราะว่าคือในในเมืองไทยเนี่ยบ้านเราเนี่ยผมว่าพวกเราเนี่ยค่อนข้างชอบตั้งแต่มอเตอร์ไซค์จนถึงรถยนต์อยู่แล้วแล้วก็เราอยากจะเน้นที่เป็นของไทยเป็นหลัก เพราะว่าเหมือนถ้าเราไปถ้าเรามองถ้าเราไปต่างประเทศเนี่ยอาจจะมีรถของอิตาลีรถซุปเปอร์คาร์รถอะไรแต่บ้านเราเนี่ย ถ้าพูดถึงบ้านเราที่เป็นเกี่ยวกับรถเนี่ยผมว่าทุกคนน่าจะได้คิดถึงต๊กต๊กหรือว่าหกล้อเป็นหลักหกล้อหรือว่าแปดล้อเนี่ยเราก็อยากจะให้กลุ่มนี้ได้มีโอกาสมาแสดงรถที่เขาแต่งมาสวยๆเนี่ยให้ในงานนี้ด้วยแล้วก็เราก็อยากให้ต่างประเทศที่เขามางานเราเนี่ยได้เห็นอะไรที่เขาไม่ได้มีโอกาสไปเห็นในในประเทศอื่น เพราะฉะนั้นจะเป็นต๊กต๊กที่เราเห็นในทั่วๆไปอาจจะเป็นต๊กต๊กไฟฟ้าอาจจะมีต๊กต๊กที่เป็นรถซิ่งรถดริฟต์เนี่ยก็จะได้เห็นในงานเราแล้วก็ เราจะมีตัว รถแข่งถ้ารถแข่งเนี่ยก็มีรถแข่งที่มาจากโรงงานที่ต่างประเทศอาจจะมีรถแข่งที่ทำในบ้านเรารวมถึง มอเตอร์ไซค์ที่เป็น drag แล้วก็รถยนต์ที่เป็น drag พวกนี้ก็ได้มีโอกาสได้เห็นคือเราอยากให้งานนี้ได้มีโอกาสให้ทุกคนสัมผัสกับ นักแข่งในบ้านเราอาจจะเป็นนักแข่งที่ นักแข่งอดีตนักแข่งปัจจุบันเราก็หวังว่าอาจจะมีเห็นนักแข่งในอนาคตก็มีโอกาสได้ได้สัมผัสได้รู้จักกับกับกลุ่มรุ่นนี้เพราะว่าจริงๆเรามีนักแข่งที่เก่ง ในด้านทางเรียบในดริฟต์ในมอเตอร์ไซค์บ้านคนไทยก็มีที่แข่งในเวทีระดับโลกก็มีก็อยากให้ทุกคนนะได้มีโอกาสได้ไปพบเจอกับพวกเขาด้วย นะครับครับก็เราจะมีเราจะมีหลักๆก็คือมีหกโซนซึ่งผมก็จำไม่หมดนะครับแต่ก็มีตั้งแต่เป็นรถที่วิ่งโชว์ใน Impact Speed Park ที่เราเรียกว่า Impact Speed Ring นะครับแล้วก็เรามีโซนแคมปิ้งเพราะหกสิบชั่วโมงเนี่ยถ้าอยู่ที่นี่ก็คงต้องมีที่นอนแล้วก็มี shower แล้วก็เราก็จะมีอาหารเนี่ยให้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงให้ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยอาจจะมาจาก มาจากเอ่อทำงานมาดึกๆก็สามารถมาร่วมงานที่นี่ได้ แล้วก็มีโซนที่เป็นโซน ขายของที่เป็นของแต่งรถแต่งมอเตอร์ไซค์ มี car meet แล้วก็มีอื่นๆก็ในรายละเอียดเนี่ยอาจจะมาติดตามใน Facebook ใน Instagram แล้วก็ในใน TikTok ของเราได้นะครับอยากให้ทุกคน ย้ำอีกทีนะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า มิถุนายน หกสิบ ชั่วโมงที่ Impact Speed Fest อยู่ที่ริมทะเลสาบเมืองทองธานีครับ ขอบคุณนะครับ